สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับคลิปนี้นะครับก็มีแอปหาเงินใหม่ล่าสุดนะครับก็มีแอปนี้นะครับที่มีท่านผู้ชมนะครับอยากให้ลองนะครับรีวิวนะครับก็คือลองเล่นดูนะว่ามันสามารถที่จะหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับในส่วนของแอปนี้เนาะซึ่งเขาบอกว่าเนาะอาจจะสามารถถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่าสามารถถอนได้จริงหรือเปล่ายังไงก็นะครับเรามาศึกษาพร้อมกันในคลิปวิดีโอนี้กันนะว่าแอปนี้สามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่าถ้าหากว่าใครอยากลองเล่นหรือเคยเล่นแล้วแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างถอนเงินได้จริงหรือเปล่าก็ฝากคอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆด้วยนะครับตรงนี้เนาะโอเคทุกคนเนาะคืนนี้นะมีการแจกอั่งเปาด้วยนะในคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะไม่ใช่คลิปนี้แต่ว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะถ้าหากว่าใครอยากรับอั่งเปาแล้วก็มารับด้วยนะครับฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สำหรับนะครับยอดดาวน์โหลดนะก็ถือว่าสูงมากนะครับก็คืออยู่ที่ 1 ล้านดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ 3 ขวบขึ้นไปที่สามารถที่จะเล่นแอปนี้ได้นะครับแล้วก็พื้นที่การติดตั้งเพียงแค่ 44 เมกะไบต์เองนะครับส่วนยอดดาวน์โหลดนี่ก็คือเยอะมากทุกคนนะผมคิดว่าเนาะยอดเยอะแบบนี้นะครับก็อาจจะสามารถถอนเงินได้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ เรามาดูกันในคลิปวิดีโอนี้กันนะครับซึ่งนะครับแอปนี้มีชื่อว่าแอป Lucky Cup Blast นะครับก็เป็นแอปในส่วนของทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะครับจากค่ายของ XM Studio เนาะค่ายนี้นะบางแอปก็คือได้เงินจริงบางแอปก็สุ่มจ่ายนะสำหรับค่าย XM Studio นะครับก็เดี๋ยวผมขอทำการติดตั้งเลยนะครับ สำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วนะฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยตรงนี้เนาะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นก็ดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ดูการวิเคราะห์ของผมนะว่าผมจะวิเคราะห์ไปแนวไหนในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ โอเคตอนนี้ก็อยู่ในส่วนกระบวนการสแกนอยู่นะปลอดภัยดีนะครับก็เราทำการเปิดแอปนี้กันเลยนะครับผม และนี่ครับก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแคปหน้าจอนะครับโอเคนะครับ แล้วก็เขาเขียนว่า Newcomer Reward นะให้เรากดคำว่ารับรางวัลเลยนะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดคำว่าเล่นเกมดูวิดีโอนะรับเงินทุกวันนะกดคำว่าที่กล่องของขวัญนะครับกดเข้าไปปั๊บเลยแล้วก็จากนั้นก็ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่า ถอน 6K ถ้า 6K คือ 6,000 บาทเลยทีเดียวนะ มันอาจจะไม่ถึงประมาณนั้นหรอกนะผมคิดว่า อันนี้นะผมนะเท่าที่ผมดูแล้วนะมันเป็นการถอนเงินที่เยอะมากนะอันนี้คือ 6K อันนี้ 9K อันนี้ 15K เนาะแล้วก็อันนี้คือ 30K แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขด้วยเนาะการถอนเงินที่ 6K คือต้อง เล่นจนถึงเลเวล 400 นะครับ อันนี้ล่ะต้องเล่นจนถึงเลเวล 600 นะครับอันนี้ล่ะต้องเล่นจนถึงเลเวล 1,000 เลยทุกคนโอ้โหเยอะมากแล้วก็อันนี้ล่ะก็คือต้องเล่นจนถึงเลเวล 2,000 นะครับโอ้โหเยอะทุกคนนะ แล้วก็สำหรับ 900 ตรงนี้นะครับแล้วก็ เราตอนนี้คือมี 900 บาทเนาะก็คือ 3,000K นะครับ 300K นะเดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมกันต่อนะครับ ดูว่ามันจะมีอะไรบ้างเขาให้เราหมุนนะกดหมุนได้เลยนะครับ เราหมุนก็จะสุ่มรับในส่วนของเพชรแล้วก็เงินสดนะอันนี้ได้รับมา 300% คือได้รับเพชรมานะครับกดว่ารับรางวัลไปนะครับแล้วก็กดรับรางวัลต่อนะครับ ทีนี้นะเราก็มีอยู่แล้วก็อยู่ในเลเวล2นะครับตรงนี้ก็กดเล่นต่อนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับก็บรรลุนะก็น่าจะขึ้นเป็นเลเวลที่3ต่อนะครับแต่ว่าถ้าเราหมุนครั้งนี้ก็ต้องรับชมวิดีโอไป1วิดีโอฉะนั้นผมก็ขอกากบาทปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ตรงเพชรตรงนี้นะก็คือถ้าเรากดที่เพชรก็คือต้องรับชมวิดีโอ1วิดีโอเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไม่กดแล้วกันเนาะ อันนี้คือมันจะมีให้เรานั้นกดคำว่าระเบิดนะแล้วก็เล่นตามเกมที่เขาสอนก่อนนะครับ กดเล่นปั๊บเลยเนาะโอ้โหมันตัวแบบนี้เลยแล้วก็อันนี้คือเรียนใหม่นะครับมันจะจัดเรียนใหม่นะครับแล้วก็ตัวเคลียร์สีนะครับเคลียร์ลูกอมสีเดียวแบบสุ่มกดเข้าไปแล้วก็คลิกที่สีเขียวนะครับ โอเคนะครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ก็จะเหลือเพียงแค่สีแดงกดสีแดงไปนะครับโอเค success นะครับแล้วก็เขาว่าให้เราหมุนต่อนะเดี๋ยวผมขอหมุนแล้วกันเนาะแล้วก็รับชมวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ดูวิดีโอจนจบแล้วก็ทีนี้ระบบก็หมุนมานะครับได้มาอยู่ที่ 100% เท่ากับอยู่ที่ 20K นะครับก็กดรับรางวัลไปนะครับแล้วก็รับรางวัลต่อนะครับ โอ้โหทีนี้มีอยู่ที่ 413,000 เพชรนะครับตรงนี้แล้วก็อยู่ในเลเวลที่4นะครับ ผมมองว่าเนาะแอปนี้นะผมก็เคยเล่นเนาะที่มีลักษณะคล้ายกันแบบนี้เนาะมันจะมีให้เราถอนที่เป็นเพชรนะแบบนี้เนาะที่เราไปดูเมื่อกี้ซึ่งมันก็เยอะมากทุกคนนะเหมือนอันนี้ก็อยู่ที่1บาทเนาะ อันนี้คือประมาณ 6K นะครับ อาจจะเป็น6บาทก็เป็นไปได้ตรงนี้เนาะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับและก็อันนี้คือการถอนเงินแล้วก็นี่บันทึกการถอนเงินนะครับ ซึ่งผมมองว่านั่นในส่วนของการถอนเงินตรงนี้ อาจจะยังไม่สามารถถอนได้หรือจะมีหรือก็คือง่ายๆคือ 99% ผมคิดว่ามันถอนไม่ได้ในส่วนนี้เนาะในส่วนของเมนูห้างสรรพสินค้าสกุลเงินนะแต่เมนูหนึ่งนะที่สามารถถอนได้หรือสุ่มการถอนเงินนะหรือประมาณว่าสุ่มจ่ายนะครับก็คือ เมนูการเชิญนะครับผมคิดว่าเมนูนี้นะครับสามารถทำได้แต่ว่าอันนี้นะครับเขาเขียนว่าเชิญเพื่อนสามารถรับ0 บาทนะแสดงว่าแอปนี้นะครับถ้าเราเชิญไปนะถึงแม้เราเชิญไปก็ตามนะเราก็ จะไม่สามารถรับเงินได้นะเพราะว่าเขาเขียนว่านะครับ เชิญไปนะผมนะก็คือจะไม่รับรางวัลเนาะมันไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้คือที่เป็นแอปค่ายของ XM นะเมื่อก่อนคือถ้าเราเชิญไปก็จะได้ประมาณ2บาท 1.5 บาทนะหรือ 0.1 บาทประมาณนั้นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาปรับแล้วทุกคนเนาะแสดงว่าเนาะตอนนี้ก็คือเขา สร้างแอปนี้มาเพื่อให้มียอดคนเล่นเนาะก็คือให้มียอดคนเล่นเยอะที่สุดเนาะพอ เขานะครับ ประมาณว่ารีวิวก็คือว่าให้คนดาวน์โหลดแล้วก็ถึงเป้าหมายที่เขาต้องการแล้วนะครับ จากนั้นก็เขาก็ทำการปิดนะในส่วนของเมนูของการถอนเงินนะครับ ซึ่งทุกคนนะเมื่อเขาปิดนะในส่วนของเมนูการถอนเงินเราก็จะไม่สามารถถอนเงินได้นั่นเองเนาะสิ่งที่เรานะครับทำได้คือเล่นเกมแล้วก็ดูวิดีโอแบบนี้แหละทุกคนเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าเราดูวิดีโอไปนะแล้วก็เป้าหมายของเขาคืออะไรต่อนะครับ เป้าหมายของเขาก็คือว่าทุกคนนั่นคือเขาต้องการยอดโหลดนะ เมื่อต้องการยอดโหลดแล้วแล้วก็ เมื่อเขาปิดนะปิดเมนูถอนเงินแล้วก็มีคนโหลดแอปเขาเยอะนะ พอถึงเป้าหมายที่เขาวางไว้ปั๊บเลยนะแล้วก็เขาก็ปิดเมนูการถอนเงินนะหรือเหมือนอันนี้คือเขาเมื่อก่อนคือสามารถที่เชิญแล้วก็ได้รับเงินเนาะแต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้แล้วทุกคนนะแต่ว่าเกมนี้ที่มันยังดำเนินการอยู่แล้วก็ที่มันเหมือนกันเลยในแพลตฟอร์มเดียวกันก็คือว่าเล่นเกมไปเราต้องดูวิดีโอของโฆษณาของแอปเหล่านี้เนาะซึ่งเมื่อเราดูนะครับเขาก็จะได้รับเงินนะครับเหมือนอันเนี้ยคนเห็นไหมที่เป็นคำว่าDick Hunter ถ้าเรากดเข้าไปปั๊บเลยนะมันก็จะพาไปที่หน้าของการโหลดแอปใช่ไหมคือมันเป็นโฆษณาของทางแอปนั่นเองทุกคนเนาะเมื่อเรากดเข้าไปเขาก็จะได้ตังค์แต่ว่าเราล่ะจะได้อะไรเราก็ไม่ได้ตังค์เนาะเราได้เพียงแค่เล่นเกมเท่านั้นเองเนาะยิ่งนะครับมีคนโหลดเยอะนะเหมือนของเขาคือประมาณ 1 ล้านดาวน์โหลดเนาะแล้วก็แอปนี้เป็นแอปประมาณว่าเป็นแอปเกี่ยวกับเกมเนาะเดี๋ยวผมจะไปลองคำนวณดูนะว่าเขาจะได้เงินประมาณกี่บาทตรงนี้นะครับโอเคทุกคนนะตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการหาเงินนะจากการที่เรานั้นจากการที่เขาเนาะสร้างแอปแล้วก็ให้เราเล่นนะแล้วก็มีในส่วนของโฆษณาในแอปนะว่าเขาจะได้รับอะไรบ้างเนาะซึ่งอันนี้คือผมก็ใช้คำว่าประเทศแถบเอเชียก็คือกลุ่มเป้าหมายของเขาตอนนี้คือที่เราอยู่ตรงนี้คือเป็นเอเชียแปซิฟิกนะแล้วก็ในส่วนของแอปของเขาคือรันในส่วนของบนระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็เป็นแอปเกี่ยวกับเกมนะเดี๋ยวผมจะทำการกดคำนวณนะครับ หลังจากที่ผมทำการกดคำนวณไปนะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่าเนาะผู้ใช้ที่ใช้งานอยู่นั้นรายเดือนประมาณกี่คนเนาะแต่ว่าผมจะ ตอนนี้มีคนโหลดประมาณ 1 ล้านใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลอง 1 ล้าน คนก่อนก็แล้วกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือนะผมก็ลองนะครับผมนะก็คือตั้งคร่าวๆประมาณ1ล้าน6,568 คนเนาะคือเขาจะได้รับนะครับรายได้ทุกคนนะรายได้ต่อปีนะที่เขาจะได้รับนะผมประมาณ 13 13,147 ดอลลาร์ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองคำนวณดูนะว่ามันเท่ากับประมาณกี่บาทนะครับโอเคทุกคนนะนี่คือในส่วนของผลที่เขาจะได้รับนะครับผมนะถ้าหากว่าเขาเล่นนะมีคนเล่นประมาณต่อเดือนคือ1ล้านกว่าคนเนาะเขาจะได้รับไปประมาณ 443,224 บาทเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เนาะอันนี้คือในส่วนของแอปนะหรือเกมนะแนวเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมในแนวนี้เนาะฉะนั้นก็นะครับผมนะผมแนะนำว่านะถ้าหากว่าเรานะไม่สามารถที่สร้างรายได้ได้แล้วเราก็ไม่ต้องเล่นนะแต่ว่าถ้าหากว่าเราอยากเล่นเพื่อความบันเทิงก็โอเคจัดไปนะครับแต่ว่าถ้าว่าเราจะหาเงินเนาะผมมองว่าแอปนี้นะครับไม่สามารถหาเงินได้อีกแล้วนะตอนนี้เนาะโอเคถ้ายังไงก็ผิดพลาดยังไงก็ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะเพราะว่าผมก็ไม่เคยถอนเงินแต่ว่าผมดูแล้ว ในส่วนของการถอนเงินตรงนี้มันเวอร์เกินไปทุกคนนะมันเยอะเกินไปทุกคนเนาะแล้วก็ในส่วนของการเชิญเพื่อนก็ไม่มีให้เราได้รับเงินตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เนาะสำหรับคนที่ อยากให้ลองรีวิวหรือไม่ลองแนะนำแอปนี้นะผมก็เลยมาทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มองว่าเนาะแอปนี้ไม่สามารถสร้างรายได้นั่นเองเนาะเผื่อว่าใครเนาะที่ เล่นแอปนี้แล้วก็ได้รับเงินจริงนะก็อย่าลืมนะบอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ต้องทำยังไงกันบ้าง แล้วก็เมนูไหนที่สามารถทำเงินได้เมนูนี้หรือเมนูนี้นะครับโอเค เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะคลิปวิดีโอหน้าก็คือการแจกโค้ดอั่งเปาแล้วก็อัปเดตแอปหาเงินฟรีนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ